สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ วันนี้ผมจะพามาปลูกพริกค่ะพี่น้อง เป็นพริกขี้หนูสวนค่ะ พริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูเบิร์ดอาย แต่ก่อนจะไปปลูก มื้อนี้ผมจะมาขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะค่ะ พี่ป้าน้าอาทุกคนเนาะ สำหรับคอมเมนต์ แล้วก็กำลังใจดีๆ ค่ะ บ่ว่าจะเป็นทั้งการรับชม การกดไลค์ การติดตาม บ่ว่าจะเป็นทั้งใหม่และเก่า ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบุ๋มค่ะ กะช่วงนี้บุ๋มกะ ทุกมื้อนี้บุ๋มกะอาการก็ดีขึ้นละค่ะ ดีขึ้นหลายกว่าเก่าแล้ว แต่ก็ยังมีเวียนหัว มีเวียนหัวแล้วก็อาเจียนค่ะพี่น้อง ช่วงนี้บ่รู้ว่าผู้ใดเป็นคือบุ๋มแน่เนาะ หลังจากที่หายจากโควิดแล้วเนาะ มันจะเมื่อยง่าย แล้วก็จะเวียนหัวค่ะ อาการ บุ๋มก็บ่แน่ใจว่าบุ๋มมีอาการอื่นแทรกซ้อนนำบ่เนาะ คือบุ๋มกินข้าวบ่ค่อยได้ค่ะพี่น้อง กินข้าวบ่ค่อยได้ ก็จะเวียนหัวบ่อยๆ เช้ามานี่บุ๋มว่าจะพยายามที่จะอยู่กับต้นไม้ ก็จะอยู่กับธรรมชาติ แต่ว่าอากาศข้างนอกมันลมแรงเนาะค่ะ อากาศข้างนอกลมแรง เข้าไปในบ้านมันก็เบื่อค่ะ ยิ่งเฮานอนเท่าใดนี่ มันก็จะเฮ็ดให้เฮาแบบร่างจม ร่างจมของบุ๋มก็คือว่ายิ่งนอนมันก็ยิ่งปวดหัวจั่งซี้ ผมพยายามเข้าสวนหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งซี้ค่ะ ก็เฮ็ด ถือว่าเป็นการผ่อนคลายไปเนาะค่ะ อาการก็ดีขึ้นหลายกว่าเก่า ถือว่าดีขึ้นหลาย คือมันสามารถเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้แหมค่ะ ก็เว้ามาโดนแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะพามาปลูกบักพริก เดี๋ยวบุ๋มจะปลูกบักพริกใส่ในแปลงนี่ ดินนี่ก็เป็นดินเก่า บุ๋มบ่ได้ผสมดินใหม่เลยค่ะ แค่ใส่น้ำปุ๋ยหมัก น้ำจุลินทรีย์ต่างๆ รด แล้วก็ผสมหมักดินไว้ค่ะ แล้วก็ต้นกล้าของเฮาก็เลยเวลาที่จะปลูกแล้ว มื้อนี้บุ๋มก็เลยจะมาปลูก ปลูกส่วนในกระถางบุ๋มก็ปลูกไปแล้ว แล้วบัดนี้ในแปลงเนี่ยค่ะ ในกระบะ กระบะขอบ ยกขอบนี่ มันพื้นที่มันว่างเนาะ บุ๋มก็เลยจะเอาบักพริกมาปลูก เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีปลูกของบุ๋มก็ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ดินก็เป็นดินเก่าของเฮานี่ เห็นบ่ ดินเก่า ปลูกนั่นปลูกนี่ แปลงนี้ก็เคยปลูกพริกปลูกบักเขือมาก่อนล่ะค่ะ ปลูกพริกปลูกบักเขือ ดินรดน้ำหมักให้ นี่ดิน จะปลูกอยู่ประมาณสี่ต้น เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนค่ะพี่น้อง ตั้งกล้องแล้วมันจะง่าย เนี่ย เอามาปลูกกันค่ะ วิธีปลูกพริกของง่ายๆ ดินนี่ก็เป็นดินเก่า ปลูกแล้วปลูกอีก ใส่แล้วใส่อีก แต่ก่อนที่เราจะเอาดินเก่าๆ มาปลูกนี่ เราต้องผสมพวกวัตถุอินทรีย์ลงไปค่ะ บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมัก ผู้ใดปลูกเป็นปลอดสาร ก็ใส่นั่นใส่นี่ บำรุงดินไปเรื่อยๆ ค่ะ ปรุงดินไปเรื่อยๆ เราจะใส่ เราก็เพิ่มธาตุอาหารลงไป ไป <laughs> <laughs> ขออภัยหลายๆ ค่ะ เอ้า ค่ะ สภาพมันคือบ่ 100 เปอร์เซ็นต์คือคนปลูกแน่เนาะ บาดนี้เนาะ จะขุดหลุมแบบนี้ จะปลูกอยู่ประมาณสี่ต้นค่ะ แปลงนี้ ปลูกสี่ต้น เอาอีกแล้ว โอ้ย เนาะ จะแม่น ขามันบ่เที่ยง ขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ <laughs> บ่ 100 เปอร์เซ็นต์ นี่ เคาะๆ แบบนี้ เลือกเอา เลือกต้นกล้าเอาค่ะ พยายามอย่าให้รากมันกระทบกระเทือนเท่านั้นแหละ ดินเฮามันบ่แน่นเกินไป นี่ต้นกล้า ถ้ามันใหญ่หลายรากมันก็จะยาว นี่ผมก็จะเลือกเอา ผมจะเลือกเอาต้นใหญ่ๆ ต้นน้อยๆ นี่ผมก็จะเอาไปอนุบาล ไปหาหม่องปลูก หม่องปลูกก็เต็มแล้ว เต็มสวน เต็มพื้นที่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นพริกเฮา พริกขี้หนูสวน เบิ่งว่าปลูกในแปลงกับปลูกในกระถางอันใดมันจะใหญ่ มันจะงาม เป็ดก็กินบักพริกบุ๋มในกระถาง เดี๋ยวคลิปต่อไปบุ๋มจะพาไปพรวนดิน นี่ผมก็ปลูกแบบเดียวกันกับในกระถางนั่นแหละค่ะ แต่ว่าในกระถางมันผสมดินใหม่พร้อมเนาะ อันนี้มันมีแต่ดินเก่าไหมคะ เดี๋ยวเราค่อยมาบำรุงเอาทีหลัง กดดิน กดดินรอบๆ ปลูกยามแลงๆ ค่ะพี่น้อง ปลูกยามแลงๆ ต้นกล้าของเฮามันจั่งฟื้นโตได้เร็ว กดหม่องนี้ นี่ได้แล้วต้นหนึ่ง มาต้นที่สองบัดนี้ ห่างๆ กันอยู่ประมาณ กะด้วยสายตาเฮานี่แหละค่ะ ประมาณศอกหนึ่งพอ ก็เอาดินลงไป เอาต้นกล้าลงไป เอาดินกลบปุ๊บ ปุ๊บ ปลูกมือเดียวก็ได้ เป๊ะอยู่แล้ว <laughs> มือหนึ่งจับกล้องไว้ พื้นมันบ่สม่ำเสมอกัน เดี๋ยวมันจะขิดลงอีก นี่ ปลูกยามแลงๆ เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำหมักน้ำเปล่ามารดอีก เดี๋ยวไปมุมพุ้นบัดนี้ นู่นไปมุมพุ้น ก็สิไปปลูกหม่องนั่นแน่ หม่องนี้แน่ กับหม่องนี้ปลูกสลับฟันปลากัน ถ้าเราไปปลูก มาทางนี้มันก็จะปลูกใส่หม่องนี้ค่ะ ปลูกหม่องนี้ ต้นกล้าก็งามๆ ค่ะ ต้นกล้าเฮาแข็งแรงละ ลำต้น เพราะว่าเอาไปตากแดดไว้ ตากแดดไว้สองสามมื้อก่อนจะเอามาปลูกค่ะ ลำต้นมันจั่งแข็งแรง ใบมันก็จั่งแข็งแรงเขียว เขียวงามกับเขียวแข็งแรงมันต่างกันเด้อค่ะพี่น้อง เขียวงามนี่ก็คือมันอวบ มันบ่แข็งแรงค่ะ มันอวบ นี่คือเขียวแข็งแรง เอาลงแบบนี้ จึ๊บ ปรับดินกลบลงไปเลย ปลูกง่ายๆ บักพริกนะ พริกมันปลูกง่ายอยู่แล้วค่ะ มันอยู่ที่ว่าเราจะบำรุงแบบใดให้มันดกเท่านั้นเอง แล้วก็จะให้มันรอด บ่ให้มันมีพวกแมลงศัตรูพืช ต่อไป กลับมาทางนี้ เอานี่ไว้นี่ก่อน ยับกล้องมา พื้นในสวน <laughs> มึงเด้อเดียงด่าง มาทางนี้ จะปลูกหม่องนี้ สี่ต้น เดี๋ยวเฮาบ่ ต้นมันบ่ใหญ่ใหญ่ได้สูงค่ะ ต้นมัน เฮาเฮ็ดให้มันเตี้ย มันก็เตี้ย เป็นเตี้ยทรงพุ่ม เนี่ย แล้วแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมันสิไปตักน้ำมารดมันบัดนี้ เดี๋ยวปลดกล่องลงมาก่อน นี่ค่ะ แล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบุ๋มก็สิมารดน้ำ เดี๋ยวซุมที่เหลือนี่บุ๋มก็สิไปหาทางใดเนาะปลูก นี่อีกสองต้นอยู่มุมพี้ อยู่ข้างต้นบักเขือ อันนี้เป็นบักเขือยาวเขียวค่ะ เอามาปลูกไว้ทางนี้ ต้นกล้า เสียดายเนาะ ต้นกล้าหลายๆ นี่ เอาไว้ถ้าซ่อมแซมพร้อมเด้อค่ะ พุ้นน่ะเป็ดมันออกมากิน เป็ดแม่ เป็ดแม่มันออกมากินบักพริกบุ๋มในกระถาง เดี๋ยวคลิปต่อไปมันก็สิไป พาไปพรวนดินพริกในกระถางที่เฮาปลูกกระถางใหญ่ค่ะ อันนี้เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมันค่อยมารดน้ำ แล้วหลังจากนั้นเฮาก็รดน้ำตามธรรมดาค่ะ ให้รากมันติดก่อน เฮาจั่งหานั่นหานี่มาบำรุง ผู้ใดจะบำรุง เอาปุ๋ย ผู้ใดมีปุ๋ยสูตรใดก็ใส่สูตรนั่นล่ะค่ะพี่น้อง บำรุงบ่อยๆ บำรุงดูๆ เอา ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยน้ำหมัก ปุ๋ยอิหยังที่เฮาเฮ็ดเองในบ้านนี่ล่ะค่ะ แล้วแต่ผู้ใดจะใส่สูตรปุ๋ยอิหยัง ปุ๋ยเคหมอเคมี ผู้ใดมีก็ใส่ แต่ว่าอย่าใส่หลาย ใส่หลายยิ่งใส่ดินมันก็ยิ่งเสียเนาะค่ะเนาะ ปุ๋ยเคมีนี่ ใส่ปุ๋ยน้ำหมัก ใส่ปุ๋ยคอกนี่ละดินจั่งดีจั่งฟู เนี่ยค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อย ปลูกบักพริก เดี๋ยวเฮามาอัปเดต เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ เป็นอันเสร็จแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ